สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการเพิ่มแบตเตอรี่จาก สี่ ลูกเป็น 5 ลูกนะครับ หรือว่าจาก สี่สิบแปด โวลต์เป็น หกสิบ โวลต์ และก็จะมีการเพิ่มเป็น 6 ลูกด้วยนะครับ ก็คือจะเป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์ ซึ่งจริงๆแล้วผมมีการอธิบายไปบ้างแล้วนะครับ ลงไปในบางคลิปที่ผมได้เปลี่ยนจาก สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เป็น หกสิบ โวลต์นะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะเข้าไปค้นหาไม่เจอนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะทำแยกออกมาสำหรับการเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปอีก หนึ่งถึงสอง ลูกนะครับ จะได้ค้นหากันง่ายๆหน่อยนะครับส่วนการเพิ่มแบตเตอรี่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ต้องบอกได้เลยว่าถ้าคนมีพื้นฐานทางด้านไฟฟ้านะครับเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคนไม่รู้อะไรเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากพอสมควร แต่ว่าการเพิ่มแบตเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องจ้างช่างก็ได้นะครับ เราสามารถทำเองได้นะครับ แค่ทำตามคลิปนี้เท่านั้นนะครับ และก็ทำอย่างรอบคอบผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายไปอย่างช้าๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจ เพราะว่าถ้าผมตัดต่อไวไป คนที่พอเข้าใจด้านไฟฟ้าก็จะชอบนะครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่เคยศึกษาด้านไฟฟ้าอะไรมานี่ก็อาจจะงงๆไปหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะเป็นการตัดต่อให้น้อยที่สุดเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากไล่หาสายไฟนะครับ จากแบตเตอรี่ที่วิ่งไปกล่องนะครับ เส้นสีแดงก็จะมีฟิวส์ด้วยนะครับ อันดับแรกถอดฟิวส์ออกนะครับ ถ้ามีให้ถอดออกเลยครับ เพื่อป้องกันการ spark นะครับ จากนั้นเส้นสีดำปล่อยเอาไว้นะครับ ถอดเส้นสีแดงออกเท่านั้นนะครับต้องระวังนะครับ ดำกับแดงที่ติดกันตรงนี้ ระวังอย่าเอาไขควงหรือวัตถุโลหะต่างๆมาพาดนะครับ ก็จะทำให้ช็อตทันทีเลยนะครับ เอาเส้นสีแดงออกไปก่อนนะครับ คราวนี้เหลือเส้นสีดำ ผมจะเรียกเส้นสีดำว่าเป็นแบตเตอรี่ลูกที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือลูกที่สองนะครับ อันนี้คือลูกที่สาม อันนี้คือลูกที่สี่นะครับ จุดนี้ก็คือไฟบวก สี่สิบแปด โวลต์ อันนี้ก็คือไฟลบนะครับ ลูกที่หนึ่งสังเกตง่ายๆว่าเป็นสายกาวก็คือเส้นสีดำ ส่วนลูกที่สองก็จะมีการพ่วงจากแดงไปดำนะครับ หรือว่าจากบวกไปลบนะครับ ส่วนลูกที่สามก็จะมีการพ่วงจากบวกของลูกที่สองไปลบของลูกที่สามนะครับ ซึ่งก็สังเกตได้ไม่ยากนะครับ ว่าอันไหนคือลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม และลูกที่สี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นแผนผังให้ดูง่ายๆสำหรับรถคันนี้นะครับ ซึ่งแต่ละคันบางทีการวางแบตอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้การต่ออนุกรมไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะงงนะครับทำไมอีกคันนึงไม่เห็นต่อแบบนี้เลย มันขึ้นอยู่กับการวางแบตนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยการเอาแบตลูกที่ห้าเพิ่มเข้ามานะครับ แบตลูกที่ห้านะครับ สมมุติว่าวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือสายไฟและก็หางปลานะครับ หางปลาแบบแหวนเป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องหาซื้อมานะครับ แล้วก็ย้ำเข้ากับสายไฟ โดยใช้คีมย้ำหรือว่าใช้คีมปากจิ้งจกแบบนี้ย้ำไปก็ได้นะครับ แต่ข้อสำคัญคือต้องย้ำให้แน่น มากๆนะครับดึงแล้วจะต้องไม่มีการโยกนะครับเพราะว่าถ้าหลวมก็อาจจะมีการ spark นะครับต้องย้ำให้แน่นสุดๆเลยครับคราวนี้ก็จะได้สายไฟแบบนี้นะครับโดยให้ความยาวจากลูกที่สี่ไปลูกที่ห้าให้ได้ความยาวพอเหมาะนะครับคือไม่ต้องยาวจนเกะกะนะครับหรือว่าไม่ต้องตึงมากๆก็ไม่ดีนะครับคราวนี้เราจะพ่วงลูกที่สี่กับลูกที่ห้านะครับโดยลูกที่สี่ที่เราถอดออกตอนแรกนะครับเป็นขั้วบวกพ่วงมาที่ขั้วลบของลูกที่ห้านะครับห้ามพ่วงมาที่ขั้วบวกนะครับการอนุกรมขั้วจะต้องสลับกันนะครับบวกไปลบนะครับขั้วบวกมาที่ขั้วลบแค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยครับง่ายไหมครับอันนี้ผมจะวัดไฟให้ดูนะครับว่าจาก สี่สิบแปด โวลต์ถ้าเราเพิ่มไปอีกหนึ่งลูกก็จะต้องเป็น หกสิบ โวลต์นะครับโดยวัดขั้วบวกลูกที่ห้านะครับแล้วก็ที่สายกาวนะครับของลูกแรกได้ หกสิบสามจุดแปด โวลต์นะครับก็คือไฟขณะชาร์จใกล้เต็มนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่าแรงดันใช้งานจริงอยู่ประมาณ หกสิบ โวลต์นะครับถ้าต่ำกว่านั้นแบตก็จะเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆครับคราวนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็แค่นำสายไฟเส้นสีแดงที่เราถอดไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับมาขันเข้าไปที่ลูกที่ห้านะครับขั้วบวกและก็ทำการใส่ฟิวส์เข้าไปนะครับตอนใส่ฟิวส์ก็อาจจะมีการ spark เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้เป็นการช็อตแต่อย่างใดนะครับ แค่นี้นะครับมี spark แค่ครั้งแรกครับถ้าเราถอดอีกเราเสียบเข้าไปใหม่นะครับก็จะไม่เป็นนะครับจนกว่าจะถอดไว้สักพักหนึ่งเลยเราเสียบเข้าไปใหม่มันก็จะ spark อีกนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแค่นี้นะครับก็คือการต่อจาก สี่สิบแปด โวลต์เป็น หกสิบ โวลต์ไม่ยากเลยนะครับนะครับวัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้การเพิ่มแบตเตอรี่ต้องดูด้วยนะครับว่ามอเตอร์เรารองรับด้วยหรือเปล่าและกล่องควบคุมรองรับที่ หกสิบ โวลต์ด้วยหรือเปล่านะครับถ้ากล่องรองรับแค่ สี่สิบแปด โวลต์เราใส่แบต หกสิบ โวลต์เข้าไปมอเตอร์ก็อาจจะไม่ทำงานนะครับ และถ้ามอเตอร์ สี่สิบแปด โวลต์เราใส่ หกสิบ โวลต์เข้าไปถึงแม้เราจะมีกล่องที่รองรับ หกสิบ โวลต์ด้วยก็พูดง่ายๆครับมอเตอร์ทำงานหนักขึ้นก็อาจจะร้อนมากขึ้นนะครับอายุการใช้งานก็สั้นลงแต่ว่าก็มีข้อดีก็คือจะทำให้เราสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับจาก สามสิบ กว่าก็อาจจะเป็น สี่สิบ กว่าได้เลยนะครับคราวนี้เรามาเพิ่มแบตเตอรี่เป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์กันนะครับอันนี้ผมแค่เพิ่มเล่นๆให้ดูนะครับก็ไม่ได้นำไปใช้งานนะครับเพราะว่าอันนี้ยังเป็นกล่องเดิมเลยครับกล่อง สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์แล้วก็เป็นล้อเดิมนะครับก็จะใช้วิธีเดียวกันนะครับให้เราถอดสายเส้นสีแดงออกก่อนนะครับ อย่าลืมต้องเอาฟิวส์ออกก่อนทุกครั้งนะครับ เอาออกก่อนนะครับเส้นสีแดงเส้นแรกนะครับแล้วก็นำลูกที่หกนะครับสองลูกเนี้ยลูกที่ห้าและลูกที่หกใกล้กันนะครับเราก็เตรียมสายสั้นๆแค่นี้พอครับ และก็พ่วงระหว่างบวกลูกที่ห้าไปลบลูกที่หกแค่นั้นเองนะครับแค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เราเดินสายแค่สั้นๆนะครับเราก็จะได้ เจ็ดสิบสอง โวลต์แล้วครับขั้วบวกจิ้มไปที่ลูกที่หกนะครับขั้วลบของมิเตอร์จิ้มไปที่สายลบนะครับได้ เจ็ด ดสิบหกจุดสาม โวลต์นะครับ แล้วก็นำสายเส้นสีแดงที่เราถอดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มาใส่เข้าที่จุดนี้นะครับ ก็คือลูกที่หกนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ได้แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์แล้วนะครับ ก็เป็นการเพิ่มง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลย แค่ทำให้ถูกขั้นตอนต่อสายถูกขั้วเท่านั้นนะครับ ข้อดีก็คือจะทำให้รถแรงขึ้น แต่ปัญหาก็คือพื้นที่วางแบตเนี่ยครับ เราไม่สามารถใส่เข้าไปในกล่องได้นะครับ เราจะต้องไว้ข้างนอกครับ ซึ่งมันอาจจะดูไม่สวยงามนะครับ อันนี้ก็ต้องลองหาวิธีกันเองนะครับ ว่าจะเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนนะครับ คราวนี้บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมรถของเราเนี่ยมันไม่ได้ต่อสายแบบนี้ การวางแบตไม่เหมือนกัน คราวนี้ผมจะต่อให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถอดขั้วออกก่อนนะครับ เมื่อถอดสายไฟออกมาหมดแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าขั้วจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ คราวนี้ผมจะกลับด้านนะครับ เฉพาะสองลูกนี้นะครับ กลับมาให้ขั้วชนกันครับ ให้ขั้วชนกันแบบนี้นะครับ นะครับ ซึ่งหลายๆคันก็อาจจะวางแบตลักษณะแบบนี้นะครับ โดยผมจะให้ลูกนี้เป็นลูกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้คือสายกาวนะครับ ลูกที่หนึ่ง นี่ลูกที่สอง ลูกที่สามลูกที่สี่นะครับ โดยเราจะต่อพ่วงระหว่างลูกที่หนึ่งกับลูกที่สอง โดยต่อขั้วบวกของลูกที่หนึ่งไปขั้วลบของลูกที่สองนะครับ ซึ่งตอนนี้ขั้วใกล้กันก็ต้องระวังกันดีๆนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ขั้วบวกลูกที่หนึ่งไปขั้วลบลูกที่สองนะครับ จะใช้สายสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ พอดีผมใช้สายเดิมนะครับ คราวนี้ลูกที่สองนะครับ พ่วงมาลูกที่สาม บวกพ่วงมาลบนะครับนี่ผมก็จะไม่ได้ขันแน่นมากนะครับ เพราะแค่สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ คราวนี้บวกของลูกที่สามก็มาลบของลูกที่สี่ครับ อันนี้ชนกันไม่ได้นะครับ คราวนี้ก็จะเหลือสองขั้วนะครับ ที่เราจะนำไปใช้งานก็คืออันนี้คือบวก สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็สายกาวนะครับ เราก็นำสายไฟที่เราถอดออกมาตั้งแต่แรกนะครับ ต่อเข้าแบบนี้ครับ ตอนนี้ขั้วใกล้กันมากนะครับ ก็จะหวาดเสียวหน่อยนะครับ ทางที่ดีก็หาแผ่นอะไรมากั้นก่อนก็ได้นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับก็จะเป็นการต่อแบต สี่สิบแปด โวลต์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมก็จะเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งลูกนะครับ เป็น หกสิบ โวลต์นะครับ ก็จะทำเหมือนเดิมครับ ถอดสายขั้วบวกออกก่อนนะครับ เอาบวก สี่สิบแปด โวลต์ออกก่อนครับ สายกาวไม่ต้องเอาออกนะครับ อย่าลืมเอาฟิวส์ออกก่อนด้วยทุกครั้งนะครับ ลูกที่ห้านะครับ วิธีการต่อลูกที่ห้าก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นแล้วก็จะเข้าใจได้ไม่ยากแล้วครับ ก็ให้เรานำบวก สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ของลูกที่สี่ต่อเข้าไปขั้วลบของลูกที่ห้านะครับ ก็พยายามเอาหางปลาแหวนหันออกนะครับ อย่าให้มันมาใกล้ๆกันนะครับ บวก สี่สิบแปด โวลต์นะครับ วิ่งไปลบครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็นำสายที่เราถอดออกตั้งแต่แรกนะครับ เข้าขั้วบวกของลูกสุดท้ายครับ ก็คือลูกที่ห้า แค่นี้เราก็ได้แบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์แล้วนะครับ ลองวัดดูครับ สายดำจิ้มไปที่กาวลูกแรกครับ สายแดงจิ้มไปที่ขั้วบวกลูกสุดท้ายนะครับ ก็คือลูกที่ห้า ก็ได้ หกสิบสามจุดหก โวลต์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนการต่อ เจ็ดสิบสอง โวลต์ก็คงไม่ยากแล้วใช่ไหมครับก็ทำเหมือนเดิมเลยครับเอาสายสีแดงออกนะครับจะเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งลูกนะครับเป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์วางแบบนี้นะครับเราก็จะพ่วงสายจากขั้วบวกลูกที่ห้าไปยังขั้วลบลูกที่หกจากนั้นเราก็นำสายเส้นสีแดงนะครับหรือขั้วบวกมาต่อเข้าที่ขั้วบวกลูกสุดท้ายครับคราวนี้เรามาวัดกันครับจิ้มไปที่สายกาวนะครับสายกาวของลูกแรกแล้วก็จิ้มไปที่ขั้วบวกลูกสุดท้ายก็จะได้ เจ็ดสิบหกจุดสาม โวลต์ครับ เจ็ดสิบสอง โวลต์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือสายกาวนะครับหรือขั้วลบของลูกที่หนึ่งนะครับแล้วก็บวก เจ็ดสิบสอง โวลต์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มแบตเตอรี่จาก สี่ ลูกเป็น 5 ลูก หก ลูกนะครับหรือจาก สี่สิบแปด โวลต์เป็น หกสิบ โวลต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับแค่ให้เราระวังเรื่องการเดินสายไฟให้ถูกขั้วนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของขั้วที่จะมาช็อตกันนะครับผมคิดว่าไม่น่ายากเกินไปทุกคนทำได้แน่นอนครับ